ไม่กี่วันต่อมา ตั้งแต่ข้ากลับมาจากยมโลกท่านอาจารย์ได้ทิ้งวัสดุเหล่านี้ไว้ให้ข้าฝึกหลอมอาวุธและหลอมยาและไม่ได้สนใจข้ามากนักเป็นเพราะข้าความจำไม่ดีหรือความเร็วในการฝึกปรือของข้าช้าเกินไป ไม่ อาจารย์ไม่ได้ปฏิเสธดอกไม้สวรรค์ของข้าเช่นนั้นท่านอาจารย์ไม่ได้โกรธข้าแน่นอน แต่วันนี้ท่านอาจารย์บอกว่าก่อนพระอาทิตย์ตกดินจะออกจากห้องนี้ไม่ได้ข้าต้องฝึกฝนให้ดีเสียก่อนท่านอาจารย์โกรธมาก โอ้มีพี่สาวคนใหม่อีกแล้วนายท่าน ท่านพี่บูเหลียงบอกว่าท่านกำลังมองหาข้า ผู้ดูแลโลกใบเล็ก เจิ้นกู่ ข้ามีบางสิ่งบางอย่างจะฝากให้เจ้าจัดการ เมื่อไม่กี่วันก่อนข้าได้จัดการกับเทพรุ่นก่อนที่หนีรอดมาได้เทพองค์นี้มีความสามารถในการแปลงวิญญาณให้กลายเป็นผู้กลับชาติมาเกิดใหม่ได้ ศิษย์คนที่สามของข้าก็เป็นหนึ่งในผู้กลับชาติมาเกิดใหม่ที่เขาแปลงวิญญาณนี่คือรอยประทับวิญญาณที่สกัดจากศิษย์ของข้านายท่านต้องการใช้ความสามารถของข้าเพื่อค้นหาบุคคลที่กลับชาติมาเกิดใหม่ในโลกนั้นหรือ ถูกต้องข้าไม่คิดว่าเขาไม่ได้ต้องการสร้างผู้กลับชาติมาเกิดใหม่เท่านั้นและการกระทำของเขาอาจมีใครบางคนที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่ง ข้าต้องการให้เจ้าค้นหาผู้กลับชาติมาเกิดใหม่ทั้งหมดและดึงพวกเขาออกจากมลทินและหลีกเลี่ยงการตกเป็นเป้าก่อนที่คนที่อยู่เบื้องหลังจะฉวยโอกาสจากพวกเขา หลังจากพบผู้กลับชาติมาเกิดใหม่แล้วหากเป็นคนธรรมดาที่อาศัยอยู่อย่างสงบสุขก็จะได้รับอนุญาตให้อาศัยอยู่ที่นั่นตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ ถ้าหากมีคนชั่วช้าเจ้าก็ตัดสินใจและจัดการด้วยตัวเจ้าเองทราบแล้วเจ้าค่ะนายท่านท่านพี่วูเหลียงขอให้ข้านำสิ่งนี้มามอบให้แก่ท่านก่อนข้าจะออกมา ท่านพี่วูเหลียงบอกว่าตอนนี้นายท่านกลายเป็นอาจารย์แล้วดังนั้นท่านต้องใช้เงินในหลายๆครั้งกระเป๋าเฉียนคุณใบเล็กนี้บรรจุเงินหมุนเวียนของแต่ละโลกในแดนสวรรค์ไว้เมื่อไม่นานมานี้ข้าเห็นชื่อเหรียญเก็บกระเป๋าเฉียนคุณเป็นเดือนดังนั้นท่านไม่ต้องกังวลเรื่องจำนวนเงิน นางเป็นคนครุ่นคิด ถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัวกลับไปจัดการเรื่องที่นายท่านสั่งก่อนหากพบเบาะแสที่เป็นประโยชน์ข้าจะมารายงานให้นายท่านทราบทันที ดูเหมือนปัญหาของเฉวียนเกอยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมแต่อารมณ์ของเสี่ยวเฉวียนเกอยังคงเหมือนเดิม น่าเสียดายที่ครั้งนี้ภารกิจลับไม่ได้ปรากฏออกมามิเช่นนั้นเราจะคงจะทราบความคืบหน้าของความสมบูรณ์ของภารกิจได้ ปัญหาด้านนิสัยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วข้ามคืนเราต้องให้เวลากับนาง นายท่านตามข้อมูลเป็นเวลาหลายปีแล้วที่เสี่ยวเฉวียนเกอกลายเป็นดอกไม้สวรรค์ ทำไมเราไม่พานางออกไปเดินเล่นผ่อนคลายดูบ้าง ถึงอย่างไรเสี่ยวเฉวียนเกอก็ยังเป็นเด็กตอนนี้เรามีเงินแล้ว เราสามารถพานางออกไปซื้อดอกไม้ เราสามารถพานางออกไปเดินซื้อของกินได้ บางทีสิ่งนี้อาจช่วยให้นิสัยขี้กลัวของนางได้ มีเหตุผล เราต้องออกไปซื้อวัตถุดิบและอุปกรณ์ระดับต่ำสำหรับการฝึกปืนของนาง ท่านอาจารย์ หวา ข้าทำพลาดอีกแล้ว เก็บข้าวของเร็ว ข้าจะพาเจ้าออกไปเดินเล่น เจ้าค่ะ อาณาจักรเวลา เมืองซานกุย คึกคักดีจัง งานเทศกาลแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ นายท่านโชคดีจริงๆ สถานที่แห่งนี้จัดงานเทศกาลอะไรหรือ อ้าว คุณลูกค้า ท่านมาจากต่างเมืองใช่ไหม วันนี้เป็นงานเทศกาลไหว้พระจันทร์ ซึ่งเป็นเทศกาลที่ไม่เหมือนใคร เดิมตั้งเป็นขึ้นเพื่อระลึกการกระทำของมหาปราชญ์เก้าสวรรค์ที่ช่วยชีวิตผู้คน ต่อมาเวลาได้เปลี่ยนแปลงไปจนถึงปัจจุบัน และกลายเป็นงานเทศกาลพิเศษสำหรับเด็กๆที่เดินแต่ของเมืองซานกุย ที่จะกลับบ้านมีไว้สำหรับของครอบครัว ความสุขและความเป็นอยู่ที่ดี นี่คือหน้ากากที่ทำขึ้นในรูปของมหาปราชญ์เก้าสวรรค์ ท่านต้องการซื้อให้ลูกสาวของท่านหรือไม่ เจ้าเคยเข้าร่วมงานเทศกาลแบบนี้มาก่อนหรือไม่ ข้าไม่เคยเข้าร่วมเจ้าค่ะ ข้าออนหนึ่งได้ขอรับ ท่านสองท่านเป็นแขกจากที่อื่น วันนี้ข้าจะแถมหน้ากากอีก2อันให้เป็นพิเศษโปรดเลือกหน้ากากที่ท่านชอบได้เลย เยี่ยมเลยนายท่าน ข้าอยากได้หน้ากากจิ้งจอก งานเทศกาลสุดยอด ไปที่ต่อไปกันเถอะ ข้าต้องหาซื้อวัตถุทั้งหมด ข้าจะไปซื้อของมาให้เจ้า เจ้ารอข้าอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เจ้าค่ะ สวยจัง ท่านพ่อ ตอนพ่อไม่อยู่ ลูกต้องเชื่อฟังคำพูดของแม่เข้าใจไหม หากพ่อหาเงินในเมืองได้แล้ว พ่อจะพาลูกกับแม่ ไปที่เมืองเพื่อซื้อเสื้อผ้าใหม่และอาหารอร่อยๆให้ลูกกิน ช่วงปีใหม่จะมีงานฉลองในเมือง เมื่อถึงเวลาพ่อจะพาไปเดินเล่น และซื้อลูกกวาดที่ลูกอยากได้มาให้ตกลงไหม เจ้าค่ะ นี่คือความทรงจำของชาติที่แล้วงั้นหรือ